โรงเรียนมหาวิชานุกูล สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม ขอเสนอรายงานผลการดำเนินโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเกณฑ์การพิจารณาทั้ง สี่ ด้าน ประกอบด้วย ด้านโรงเรียน ด้านผู้บริหาร ด้านครู และด้านนักเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม และน่าอยู่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม ปลูกฝัง ด้านคุณธรรมจริยธรรม มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมภายในโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา มีโครงการ มีกิจกรรมด้านคุณธรรม โดยกำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ด้วยผู้บริหาร ครู บุคลากร โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดทำวารสารเพื่อเผยแพร่ผ่านทางช่องทางออนไลน์ มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เครือข่ายกับองค์กรศาสนา พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และการนำปณิธานของรัชกาลที่ สิบ มาใช้ในการดำเนินงานในโรงเรียน มีกระบวนการดำเนินงานที่มีศักยภาพ มีรูปแบบที่ชัดเจน ระบบการบริหารที่ดี ระบบนิเทศกำกับติดตาม โดยดำเนินการด้วยนวัตกรรมพัฒนาคุณธรรม สารคามโมเดล ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร สิบตำรวจโทมงคลเดชวรรณปเกผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสันติอุดคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความรู้ ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงาน มีกระบวนการการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านวัฒนธรรม มีวัฒนธรรมในการบริหารงาน ด้านคุณธรรม มีกระบวนการกำกับติดตามพื้นที่ ตามการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีผลการปฏิบัติงาน และการเผยแพร่สู่สาธารณชน ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน และครองงาน มีผลงานที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหารระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ทั้งในประเภทครุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านผู้บริหารระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ได้รับรางวัลผู้บริหารดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน และรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ด้านที่สาม ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรม มีการสร้างและพัฒนาหรือจัดหาสื่อการจัดการเรียนการสอน มีการวัดและประเมินผลด้านคุณธรรม เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยยึดหลักให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ครูมีการสร้างเครือข่ายและมีส่วนร่วมภายในโรงเรียน หน่วยงานภายนอกและองค์การศาสนา แลกเปลี่ยนความรู้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ชัดเจนเป็นรูปธรรม ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นคนดีศรีมหาสารคาม ครุชนคนคุณธรรม ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมที่โรงเรียนมีการดำเนินจัดขึ้น เช่น โครงงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนสวยด้วยมือเรา การรู้รักสิ่งแวดล้อม การเคารพกฎกติกา การพัฒนาความรับผิดชอบ และการเสริมสร้างชุมชนสัมพันธ์ นักเรียนมีการสรุปองค์ความรู้จากโครงการคุณธรรม และสามารถนำความรู้ไปเสนอ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมสพฐ โดยผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นนักเรียนผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม รวมทั้งนักเรียนได้รับการพิจารณาเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยในโครงการเด็กดีมีที่เรียนที่ตรวจสอบคุณสมบัติจากกิจกรรมที่ทำ พฤติกรรมที่ปรากฏที่สะท้อนว่าเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและรักษาสิ่งแวดล้อม จากผลการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งผลให้โรงเรียนมหาวิชานุกูลประสบความสำเร็จและได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติทั้งในด้านโรงเรียน ด้านผู้บริหาร ด้านครู ตลอดจนด้านนักเรียน ซึ่งมีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ พัฒนาและยกระดับคุณธรรมจริยธรรม ต่อยอดให้แก่ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียน มีจิตสำนึกให้มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม ซึ่งสอดคล้องต่อคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนมหาวิชานุกูล